Skill set ตรงไหนบ้างคะที่ทำให้เรานั้นพลาด
พัตค่ะ
แปดหลุม
ใช่
ได้มาสักสี่ไหม
ได้มาหนึ่ง <laughs> พัตลงไปหนึ่ง
ผมก็เลยจะมาเล่นนะครับท้าประลองนะครับอะไรกับพี่ก้อยสักหน่อยนึงนะครับ สลับกันไปคนละห้าลูก แล้วเราก็ดูสิครับว่าในห้าลูกนี้เนี่ยนะครับ ใครจะชนะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ เอ้ย Mission to the Pros by อาจารย์คริส Mission to the Pro ของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่กับโปรก้อยของเราเนี่ยนะครับ เพราะว่าโปรก้อยคนนี้ก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของทางรายการเราในเรื่องของ mindset coaching นะครับ ก็อยากจะบอกกับนักกอล์ฟในไทย แอล พี จี เอ ทุกคนนะครับว่านี่ก็เคยเป็น number one ใน money list มาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วปีนี้ต่อให้พี่นะฮะเราเรียกอยู่นี่เป็นน่าจะเป็นหรือว่าเป็นรุ่นพี่ในในไทย แอล พี จี เอ ยัง
รุ่นปลาแล้วหนูว่า
น่านะครับสามสิบกว่าแล้วเนี่ยนะครับ จะบอกน้องๆเด็กๆวัยรุ่นทุกคน
สามสิบ สามสิบสามสิบไม่กว่า
สามสิบแล้วสามสิบเป๊ะๆเพิ่งสามสิบยังแจ๋วเนี่ยนะครับ ก็จะบอกกับทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวเนี่ยนะฮะอาจารย์คริสเนี่ยนะครับก็จะมาโค้ชนะครับเรื่องของ mindset กับเรื่องของวิธีการเล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับ ด้วยหัวสมองกับหัวใจ heart head heart and hand นะครับ แล้วเดี๋ยวนะคุณต้องระวังนะฮะเดี๋ยวโปรก้อยชลดา she's gonna make a comeback นะจะต้องหวนกลับคืนสู่สังเวียนให้ได้ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
มั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
โอเค ดีเลยนะครับ แต่ปัญหานะครับก็คือเวลาเราทำ golf coaching นะครับคุณผู้ชมไหนลองเล่าให้ฟังซิก้อยว่า skill set ตรงไหนบ้างคะที่ทำให้เรานั้นพลาดไม่ได้เป็น top ทรี top ไฟว์ หรือแม้กระทั่งถึงแชมป์
พัตค่ะ
พลาดเหรอ
พัตใช่ใช่
อืม
เพราะว่าแบบตีเหล็ก เกือบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยแต่ว่าพัตนี่คือ
อืม
มันแทงใจดำอะมันไม่ลงให้หนูเลยอ่ะ
อืม นะครับสมมติแฟร์เวย์มันจะมี สิบสี่ แฟร์เวย์นะครับ เพราะลบพาสามมีสี่หลุม
ใช่ใช่
ปกติแฟร์เวย์ on average โดยเฉลี่ย ประมาณ
สิบสองถึงสิบสาม
สิบ
average
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
driver ดีมาก
อาจจะพลาดแล้วอาจจะถ้าพลาดก็จะไปตกอยู่ใน light rough เบาๆ
ใช่คืบหนึ่ง
โอ้เก่งเก่ง เก่ง เก่งนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือ จี ไอ อาร์ คือ Greens in Regulation ได้ข่าวว่า โอ้โห statistics ก็คือสถิติก็ดีเหมือนกัน
ใช่อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ average อยู่ที่สิบหกกรีน
อืม สิบแปดหลุมก็ สิบหก กรีน ส่วนอีก สอง กรีนที่พลาดไปก็อาจจะอยู่ในเขาเรียกว่า fringe นั่นเองนะครับ เป็นขอบกรีนนะครับ ไม่ได้เป็นพวกอารมณ์แบบวู้นะเหมือนผมเลยไปนู่นเลยนะครับผมแล้วจะเป็นไงช่วงนี้ mindset ตั้งแต่มาคุยกับพี่ก็ mindset ดีขึ้นเยอะไหม
ดีขึ้นเยอะมากแบบ back to top สิบสามสามอาทิตย์ติดเลย
อืม อืม
แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายหลุดไปอยู่ที่สิบสามก็
ไม่เป็นไรวันนั้นมันมีวันนั้นมันมีอะไรหลุดนิดนึงในในใจของเขาเราคุยกันแล้วนะครับ
ก็ไม่เป็นไร ใช่
เราเรียกว่าอะไรก้อย reset your mind to find your way ใช่ไหมแล้วคำว่า mindset มันก็คือการ set ตั้งค่า head heart แล้วก็ hand ของเราเนี่ยให้มันมี alignment ก็คือให้มันทำงานร่วมกันนั่นนะครับ
มันดี
มันเกิดพลังงานอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่มันโฟกัสดีขึ้นเยอะ
ใช่ไหม อ่าได้ได้ได้นะครับ ก็เหล็กดี drive เท่นะฮะ แต่ปัญหาสิครับคือพัตเนี่ยนะครับไหนลองเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องของการพัตปัญหาพัตมันเป็นยังไง
มันมีวันหนึ่งที่ตีสิบเจ็ดกรีน
อืม
แล้วก็ตีเข้าไปต่ำกว่าสิบสองฟุตสิบสองฟุตก็คือสี่หลาแค่สี่เก้าเนี่ยแปดหลุมแล้วเป็นระยะที่ทำเบอร์ดี้ได้ก็จะมีแบบตีไปห้าฟุตสองหลุมแปดฟุตสองสามหลุมเก้าฟุตอยู่อย่างเงี้ยก็คือจะอยู่ในช่วง
อ่า โอเค อืม
range นั้น
แปดหลุม
ใช่
ได้มาสักสี่ไหม
ได้มาหนึ่ง พันลงไปหนึ่ง
แต่ผมบอกก้อยไปแล้วนะครับว่าที่จริงแล้วนะครับคำพูดนะฮะเวลาผมคุยเพราะผมก็ทำจิตวิทยาผมเป็นนักจิตวิทยาด้วยก็คือเวลาคุยกับก้อยเนี่ยคือก้อยเขาไม่รู้ตัวนะครับว่าคำพูดหลายๆอย่างที่มันออกมาจาก
เอาครับ
subconscious mind คือจิตใต้สำนึกเนี่ย มันบ่งบอกแล้วครับว่า ถ้ายังพูดอย่างนี้แสดงว่ายังมีความคิดและความรู้สึกแบบนี้ดังนั้นจิตใต้สำนึกมันจะยังไม่ทำงานอย่างเต็มที่ที่ทำให้เรานั้นสร้างผลงานที่ดีสุดมันจะต้องมีตัวติดขัดหรือแบบตัวแบบเหมือนจะเขาเรียกว่าเหมือนกับหลอกให้อยากแล้วจากไปอะครับหลอกให้เสียวแล้วเลี้ยวจากอ่านั่นนะครับแต่พัตเนี่ยสรุปแล้วได้หนึ่งเต็มแปดสมมติใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้ารอบอื่นๆล่ะคะถ้าเอาโดยรวมเลยไอ้ที่ไปตีกันมา average ประมาณสักเท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้หนูว่าใช่
นะครับผมเนี่ยนะครับซึ่งการจะเป็นนักกอล์ฟแชมป์เนี่ยนะครับระดับแชมป์เนี่ยพัตเป็นสำคัญมากอ่ะแล้วที่พัตไม่ลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะจะ leave it short
อื
ด้วยหรือว่าน้ำหนักจะพอดีแบบ
ม
พอดีหลุมแต่ว่า
ครับ
มันจะแบบ rip off ไปนิดนึงคือมันจะแบบแค่แบบนิดคือเวลามันผิดลายเนี่ยส่วนใหญ่จะผิดลายแต่ก็จะแบบมันแค่นิดเดียวแบบหนึ่งเซนสองเซนคือมันไม่ได้ว่าผิดอะไรขนาดแบบหลุมอยู่นี่ลูกอยู่นี่ไม่ใช่
อ่า ครับ อืม อืม อ่า ไม่ใช่น่าตกใจอย่างเงี้ยนะฮะอ่า
ใช่มันแค่แบบเฮ้ยนิดเดียวทำไมอะทำไมไม่ลงเหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจะลงปุ๊บมีคนแอบเขี่ยอาจจะลงปุ๊บมดเดินผ่าน
อื ม อ่า อ่า
ขวางหลุมไม่ได้ลง
นะครับภาษาภาษาเขาเรียกว่าภาษากอล์ฟแคดดี้แบบแคดดี้ทะลึ่งก็จะเรียกว่าเสียวแต่ไม่เสร็จนะคะนายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยจะมาเล่นนะครับท้าประลองนะครับอะไรกับพี่ก้อยสักหน่อยนึงนะครับคือก้อยเป็นคนบอกเองนะว่า I leave it short I leave it short ก็คือฉันจะทิ้งมันสั้นไปนิดหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Transview เนี่ยนะครับเราก็เลยเอา putting mat นะฮะของทาง Transview มาเนี่ยนะครับก็เป็น putting mat ธรรมดาที่เราเห็นเนี่ยนะฮะคือปัญหาของก้อยเนี่ยคือก้อยอ่ะก็ใช้แต่อะไรรู้ป่ะแต่ putting ruler แต่ putting ruler you ก็แค่โฟกัสแค่ straight แต่ you ไม่ได้โฟกัส on get it to the hole ไง
Right ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม so เราจะเล่นกันเหมือนกับเตะจุดโทษเหมือน penalty shoot out เนี่ยนะครับคือเราจะสลับกันไปคนละห้าลูกอ่า
อืม
โอเคไหม
โอเค
คนละห้าลูกเนี่ยนะเอาหลุมใหญ่นี่แหละเพราะว่าปราณีผมบ้างเนี่ยนะครับแล้วเราก็ดูสิครับว่าในห้าลูกนี้เนี่ยนะครับใครจะชนะถ้าเสมอกันนะก็ต้องมี sudden death playoff แล้วก็ดูสิครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
โอเค
เชิญครับพี่ก้อยครับ ladies first ครับผม good luck
Wish me luck.
ห้า one point
โอเคครับหนึ่ง point นะฮะอ่า
เอ้ย เก่งอ่ะ
โอเคครับ
โอเค
จุดโทษ ที่
ได้แล้ว โอเค โอ้ย พัดดีอ่ะ ปวดหัว
โอเค สาม
นั่นไงปล่อยพัตเตอร์ตรงเลย
เอ้ย
นั่นแน่ This is the last one, right? โอเค โอ้ยโอ้ย my god โอ้ยโอ้ย my god
เอาแล้วครับ โอ้ยโปรก้อยเลยนะครับพลาดลูกลูกนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมาถามกันนะครับว่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ไปแซวเขาเอาตัวให้รอดก่อนนะครับ <laughs>
หลุดขวาโอ้ย ไอ้ยา มันมี magnet แน่ๆเลยอะของพี่อะ
ก็จะเห็นได้นะครับว่า เอ่อเดี๋ยวผมยังไม่ได้เป็นโปรนะครับยังไม่ได้ไปสอบใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้คุณคริสเนี่ยก็ชนะไปแล้วครับ ห้าสี่ นั่นเองนะครับ ได้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้ อืม
ได้รู้ว่าตัวเองพัดดันขวา
โอเค
ใช่
that's good นะฮะ เพราะว่าก่อนที่ก้อยจะมาพัตเนี่ยฮะ เมื่อกี้เห็นชัดเจนนะครับ วันนี้ speed ของการพัต ใครพัตมี commitment มากกว่าพี่หรือก้อย
ของพี่คริส
ของพี่นี่คือถลาไปที่หลุมเลยถูกไหม
ใช่ของหนูมันยังแบบหยดหยอด
ใช่ไหมของของของเรามันยังมีแบบ เฮ้ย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 ถ้าแบบวันไหนยั้งยั้งเนี่ย ไปไม่ถึงละ
ใช่ใช่
เหมือนที่คุณทำใน
ตอนแข่ง
สนามเป๊ะเลย
ใช่
ใช่ สองก็คือเรื่องของการพัตเนี่ยนะครับ ก็คือพัตดันนะครับ อันดับที่สามเนี่ยนะครับ เรื่องของ mindset หรือ head heart and hand ตอนที่ก้อยกำลังพัตเนี่ย คิดอะไรบ้างครับ
แค่รู้สึกว่าต้องลงแล้วให้รู้สึกว่าแบบต้อง stroke putter ให้มันไม่ไม่ push ขวาแค่นั้น
แค่นั้นจะเป็น mindset ที่ผิดแล้วครับ เพราะพอคุณบอกว่าแค่ต้อง
I'm
push stroke ไม่ให้ push ขวาเนี่ย คุณก็ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้ push ขวาทันที รู้ไหมครับว่าผมคิดอะไร ผมก็คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไง
โอ้ย
ที่ผมสอนคุณแล้วไง ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จะพัตให้ดีที่สุด You expect but you detach แปลว่าอะไรครับ คือเราคาดหวังแต่เราปล่อยวาง แต่เมื่อกี้ you ลืมนะ
ใช่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะเอาไป apply on the course แต่ว่านี่คือ
you ลืมใช่
ไม่ได้คิด
เพราะว่า you อาจจะมีเรื่องของความกดดันเบาๆว่าเฮ้ยกูเป็นโปรกูยังมีศักดิ์ศรีเพราะก้อยเราเคยคุยนะครับว่าก้อยก็ลึกๆก็บางทีก็เหมือนกับเขาเรียกว่า pride of the pro อันดับต่อไปคือทำให้ดีที่สุดครับก้อย พี่ก็คือแค่รู้ว่าพี่ต้องเล็งยังไงหลุมอยู่ตรงไหนใช่ไหมคือพี่ทำการ analyze คือวิเคราะห์เสร็จแล้ว หลังจากนั้นพี่ก็ visualize คือพี่เห็นลูกมันไปใช่ไหมแล้วพี่ก็สร้าง feeling หลังจากนั้นพอพี่ได้ feeling ปุ๊บใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ต้อง feeling
อันดับที่สี่คืออะไรครับ คือพี่แค่รู้สึกว่าไม้หัวไม้กับมือกับใจกับหัวของพี่มีแม่เหล็กอยู่ที่หลุมนั่นเองครับ แล้วพี่ก็คือแค่stroke ไปปึ้งไปแค่นั้นเอง อันนี้ผมพูดเหมือนผมเท่นะครับ เพื่อนๆผมอาจจะบอกถุยเวลามึงเล่นกับกูมึงไม่ได้ขนาดนี้ แต่ตอนนี้ผมกำลัง apply สิ่งพวกนี้กับตัวผมด้วยอันสุดท้ายครับก้อย คุณผู้ชมครับ มันจะมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะคุยนะครับ ผมจะชอบคุยกับก้อยอยู่เป็นประจำนะครับว่า Are you sure your golf clubs are the best golf clubs in the bag? และนักกอล์ฟทุกคนก็จะชอบมา Yeah, of course นะครับ ผมก็จะบอกนะครับ No, it's not เพราะว่า there's always a better club out there แต่ว่าเราทำอย่างนี้ครับ I have the best club until I find a better one.
โอเค
ก้อยเพิ่งถามพี่นะครับส่วนผมของผมนะครับ คุณผู้ชมครับผมใช้ตัวนี้ฮะ White Hot Versa number twelveซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยติดตามเลยก็คือตัวนี้เพิ่งออกนะครับ เมื่อต้นปีนะครับ เป็น Center Shaft ไม่เคยลอง แต่พอไปลอง เฮ้ย ดีว่ะ แล้วพี่เคยใช้ Center Shaft number ten ไม่ชอบ คือหน้าตากับ feeling ของมันมันไม่ได้ พอพี่มาเจอตัวเนี้ยพี่เหมือนจะเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะ
My soulmate.
แล้วก็พอเราพัตเนี่ยนะครับ I'm actually doing pretty good with this putter right now. แต่ก้อยก็เป็นคนบอกพี่เมื่อกี้ โอ้ยพี่ดูใช้ Center Shaft มา ยี่สิบ ปี คำถามคือ แล้วทำไมวันนี้มันทำมาใช้นี้อ่ะ
คือใช้มาตลอดแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ make a lot of putts อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยมีแต่คนมีคนบอกว่าให้ลองมาใช้เขาเรียกว่าอะไรก้านงอขาไก่
อือฮึอือฮึ รู้ไหมว่ามัน face balance ไหม
ลองเอาที่นิ้วไง
อ่า face balance
balance
นี่
ตอนนี้ balance
ใช่ แต่อีกอย่างนะคะก้อย ไม่รู้นะ ผมอาจจะผิดก็ได้ อาจจะต้องไปปรึกษากับพวกโปรที่นี่อีกที เมื่อกี้พี่อาจเห็นว่าก้อยมีการมีการพัตแบบ arc นิดหนึ่ง คือมันไม่ได้เป็น straight putt
อ่าใช่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็น arc นิดนึง แล้วพอมันเป็น arc นิดนึง ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีการบิดให้เนี่ย มันไอ้พวกไอ้พวก face balance เนี่ยพอมันเป็น arc ไปหน่อยบางทีมันจะดันออกไป มันไม่มีมันช่วยตบเข้ามา You've only used this putter for one year.
ใช่แต่ I love it so much.
Good. Maybe, just maybe, there's something out there that's better for you. I don't know. และอีกอันหนึงนะครับ พี่จะบอกให้ เหตุผลที่ you พัตไม่ถึง เพราะอะไรรู้ไหมครับไม่รู้หน้าไม่ใช่
หน้านุ่ม อ้าว
หน้าตัวเนี้ย หน้าตัวเนี้ยมันไม่ได้นุ่มเท่ากับพวก White Hot
แต่ว่าถ้าเกิดหนูมาใช้อันนี้ก็ต้อง
หน้าอันนี้มันจะน่าจะเด้งหน่อย มันก็จะ
อ๋ออันนี้เด้งกว่า
มันจะเด้งกว่า White Hot เนี่ยมันก็จะเป็น face insert ที่มันอาจจะมันอาจจะ soft กว่ามันจะ push กว่านิดนึง แต่ตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็น
โอ้
mill ใช่ไหมครับ so ว่ามันเป็น mill มันเป็นมันเป็นเหล็กที่มันแบบหล่อมาใช่ป่ะ so มันอาจจะเป็นเหล็กที่นุ่ม แต่มันต้องพัตนิดนึง ถ้า you ไม่พัต มันจะไม่ถึงหลุมอย่างที่คุณเป็นครับ คุณผู้ชมครับ I feel good. I think we นะฮะ taught our sister pro another thing that she didn't know about นะครับ เป็นไงฮะ skill set golf set กับนะฮะ mindset นะครับสำคัญมาก แล้วทุกวันนี้ผมก็ช่วยก้อยก้อยเรื่องของ life set ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของชีวิตข้างนอกด้วยนะครับ ก็คือก็จะเป็นนักกอล์ฟระดับแชมป์เนี่ยคือผมจะมีความสุขมากเลยครับ ถ้าผมได้เห็นโปรก้อยของเราไปอยู่อยู่ใน แอล พี จี เอ นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นนั่นคือ
Step
the ultimate goal นะก้อย แต่เราจะ take baby step ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่อยากจะบอกไทย แอล พี จี เอ นะครับ my sister is coming back, you guys better watch out นั่นเองนะครับ But the first thing, I think we gotta go talk about your putter and your putting stroke because I am the champ today ครับ และนี่ก็คือ Mission to the Pro เนี่ยนะครับ กับอาจารย์คริสนะครับ มาติดตามกันครั้งหน้าต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีเรื่องราวอะไร แต่ถ้าอยากจะได้พัตเตอร์ดีๆนะครับ ก็มาลองได้นะครับที่ร้าน Transview เนี่ยนะครับเขามีพัตเตอร์ Odyssey แล้วก็อีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เราได้ลองนั่นเองครับไปก้อย เราไปลองคุยกับคนที่นี่เรื่องของพัตเตอร์ดีกว่านะครับผม
My baby.
ครับผม You might have to say goodbye เลิกเถอะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
Mission to the Pros by อาจารย์คริส Presented by Transview Golf and Leonian ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม